ต้องขอกลับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะตอนนี้เกมครับอีกเช่นเคยนะฮะ เราก็จะไป อะไรล่ะ ไปอะไรล่ะ เร็วค้างหาพ่อมึงไง เร็วๆ ขอตัดไอตอนที่มันไม่ค้างก็แล้วกัน ก็หลังจากที่ผมตัดไปนะแล้วก็จะมาเล่นอีกเช่นเคย เราเล่นอะไรดีสกายวอล มันเล่นอะไรสักอย่าง เล่นเอาชีวิตรอดไม่เอา เล่น ไม่เอาบนเตียงมันเล่นยาก มันเล่นไม่ยากหรอก แต่ของผมมัน Windows 10 ไง เออ Windows 10นั้นเรามาเข้าไอ้นี่ก็ได้มา เออ อะไรไม่รู้เขา Hunger Game เร็วๆเอามาอ่ะรอ เจ็บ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 อู้เดี๋ยวว่าเอื้อแหลกชิบหาย ในคลิปจะแหลกเปล่าวะ อ่ะเราก็จะไปลองเล่นปะเล่นสักรอบหนึ่งเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้แม่ไอ้มินิเกมเนี่ยเล่นแล้ว แพ้ทุกรอบ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ รู้พ่อตายขอเข้าขอเข้า ไม่เข้าก็ได้วะอ่ะรอบต่อไปก็เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ แล้วก็เข้าไม่ได้อ้าวเสือกเข้าได้ พ่อมันตายไง เร็วๆมาเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ผม เราไม่ควรไปกลาง ซึ่งกลางมันอยู่ใกล้ใกล้ เร็วๆ อัดไป1 นาทีแล้ว 4 3 2 1 let's go ขอดาบก่อนขอดาบ ยุบของผมได้มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไอ้น้อง ไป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 โอ้ยเงียบชิบหายตะกี้เสียง เฮ้ยเดี๋ยวรู้ไอ้สองมานี่ เอาชิบหายเดี๋ยว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวมานี่อุ้ยพี่ขอหมวกเพชรได้ไหมสอง พี่ขอหมวกเพชร พี่อยู่ด้านหลังน้องนี่น้องไม่เห็นพี่เหรอพี่ขอกางเกงกับหมวกก็ได้ นะน้องนะ นะน้องนะน้องรีบหนีเร็วไอ้นั่นน่ะรีบหนี หนีเร็วหนี เดี๋ยวรู้ถอยถอยจะไปไหนล่ะเฮ้ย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 ยังรู้เดี๋ยวรู้อ้าว เฮ้ย อ้าว <laughs> อยู่ดีๆก็ตกตายอายเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วยังไม่โดนตีด้วยซ้ำเอาใหม่ อะไรเว เอาใหม่ก็ได้มา เดี๋ยวรอบนี้มาโชว์ความโหดกัน เข้าเร็ว เข้าไม่ได้เจริญ เอามา หนาวชิบหาย เอาเข้าดี เออได้แล้วมา อุ้ยด่านนี้ ผมเล่นชนะทุกรอบด่านเนี้ย โอ้ตาเลิน เดี๋ยวตัดตอนที่มันเริ่มมินิเกมกันแล้วกัน นั้นคงไม่ต้องตัดแล้ว นั้นไม่ต้องตัดแล้ว เออ ไม่ต้องตัดแล้ว ขี้เกียจตัด มันรอนาน อ้าว <laughs> เออ นะ อะไรวะวันนี้ ขำๆนะวันนี้ เออ วันนั้นเหมือนกันนะ โรงเรียนพาไปวัด เออ เด็กก็เดินตกจากบันได <laughs> ขำมาก เร็ว เออตบมายงมาย่อ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ มองนงมองหน้า นี่มันนำเป็นมงมันมาเอ้ยไม่ใช่ รอมัน1 นาทีผ่านไป อ้าว <laughs> ผมก็นึกว่ามันจะตายแล้วก็จะหายไป โอ้เฮลิคอปเตอร์ ย่อกันทำไมปวดขี้ยังไงวะ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ ไอ้กาก เร็วๆดีเท่าไหร่เนี่ย1 นาทีผ่านไป10 ล้านปีผ่านไป เออ เร็วๆเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เร็วๆ เดี๋ยวรู้ โอ้ยขาเป็นเหน็บก็หนาวเลย ไอ้คอบตาย เร็วๆ29 28 27 26 25 24 23 2 11 19 8 7 6 5โอ้ยไม่อยากรอปาตัดเลย ก็หลังจากที่ผมตัดแล้วมันก็ได้เริ่มเกมแล้ว เอ้ย พี่ขอ หนีจากที่นี่ก่อนเร็ว ที่นี่มันเป็น พ่อกูตาย เปล่าไม่รู้ ไปเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดิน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 สวัสดีพี่น้อง พี่มาบวกกับผมได้นะพี่นะ ผมขอได้กล่องนี้ ในกล่องนี้นั่นไงว่าแล้ว ของโหดชิบหาย what the fuck เดี๋ยว อู้ตะกี้ได้เพชรมาตั้งหนึ่งก้อนอ้าวอ้าวไม่อย่ามาตี อย่ามาตีผมได้ไหมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย อะไรวะ จบจบ เกลียดมากเลย นะ อะไรเว เห็นไหมบอกแล้วอย่าให้โชว์โหด คนชนะเลยเห็นไหมเดี๋ยวเอ้ย <laughs> เราเล่นเราเล่นแพ้เลย อ่ะมาเร็วๆ เอา แบตอะ71นะฮะ ด่านนี้ ไม่ได้เล่นมากี่ปีแล้ววะเนี่ย ซึ่งด่านนี้ผมเล่นทีไรผมชนะทุกที แต่ความเป็นจริงอ้าว เริ่มแล้ว เริ่มแล้วก็ไม่บอกกันเลยเพื่อนเอ๋ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราขอกล่องนั้น ไอ้บ้าเอ้ยอ้าวขึ้นไม่ได้ไปแล้วแหลก เฮ้ยเดี๋ยว กล่องนี้ เร็วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายเพื่อน นั่นไง หวัดดีหวัดดีเอ้ยหวัดดีอ้าวใครว่าตี เฮ้ยดาบทองพี่ขอนะน้องนะ ดาบทองพี่ขอนะน้องนะ อ้าวอ้าวตีเหรออ้าวเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนั่นดาบทอง ดาบทองหาเรื่องโอ้โห อะไร ปะเลิกเล่นละ ไปเล่นอันอื่นดีกว่า น่าเบื่อ เล่นบนเตียงอะวันเนี้ยจะต้องได้เล่นบนเตียงแน่นอนนะวันเนี้ย ถ้าไม่เล่นนี่เป็นวันที่ไม่ดี นี่เย็ดลื่นชิบหายโทรศัพท์ ลื่นมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้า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 อันนั้นขอเข้าเร็วขอเข้าไหว้ไหว้ไหว้เลยขอเข้าไม่ได้อยากเล่นด่านเนี้ยด่านเมืองจีนอ่ะเออนะ เร็วๆอะไรวะเนี่ย ไม่เข้าก็ได้ เอออันนี้นี่หว่าอันนี้ก็16คนเหรอ อะจูจู อันบิ๊กกะจู อาจจะอยู่สิ thank you สีเขียวไม่ว่ากัน ไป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 เดี๋ยวรอบนี้เราโชว์ความโหดให้ดูกัน แม่ ปุ่มบางคนใครไม่รู้ก็บอกเลยถ้าปุ่มไม่มีใช่ไหมผมไม่ได้เล่นบนคอมนะเดี๋ยวจะงงกัน อ่ะก็ จำไอ้ปุ่มที่เราเคยเดินอ่ะอันนี้มันไม่มีปุ่มครับ ผมเล่นแบบแสงเงาฮะไอเราก็ทิ้งลิงก์ไม่เป็นเดี๋ยวผมจะไปหาวิธีสอนทิ้งลิงก์นะฮะ เดี๋ยว คลิปนี้ยังจะไม่ทิ้งลิงก์อะไรนะฮะ IP ก็ บอกนะ IP ก็อะไรวะ B ช้าๆนะ B B นะอันแรกนะ W อ่ะพูดแล้วนะ W แล้วก็ dot L B LB เนาะ lbsg.net แค่นั้นล่ะ เกลียดบอกช้าละ จึ๊บ เฮ้ยสองเดี๋ยวมันเจอไม้หน้าสามพี่เปล่า เป็นอีกแล้วมันบั๊กอย่างนี้เป็นหาพ่อไงวะ เอาอันเนี่ยขอปรับแป๊บนึง มีอะไรเกิดขึ้นผิดปกติ ไป ต่อไปเลยต่อไปเลยต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปฟาดบิดครับผมต่อไปฟาดบิดต่อไปฟาดบิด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 ฟาดไป นะวิธีต่อก็เย้บ๊ายบายเพื่อน พูดอะไรวะ นี่ ต่อไปเพื่อน แม่ไม่ต้องต่องี้ก็หรอก มันไม่มาหรอก แม่บ้าเอ้ย อ่ะเอาใหม่ เอาบล็อกก่อน ปึ๊บ เอากันบ้านก่อน อ้าว อ้าว แหลกมากตะกี้ ปักกันเมืองเราก่อน กันไว้เดี๋ยวพ่อเข้ามาเป็นเรื่อง วันนี้วันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อนวันนี้วันที่5 ธันวาเป็นวันพ่อนะฮะ เป็นวันพ่อนะฮะวันพ่อ โอ้ได้เหล็กขอสี่ก้อนขอสี่ก้อน สี่ก้อนผมจะชุดใช่ไหมอะดาบไม้มันก็กากเกินจริงไหมล่ะได้แล้ว thank you ขอบคุณ ผมก็นึกว่าเสียงเพลงเพื่อนผมก็นั่งเล่นเกมอยู่ช่างหัว แล้วก็เล่นไป10 นาทีแล้วฮะ เร็วๆ แบตเท่าไหร่ อ่ะมาแลกชุดกัน 1 2 3 4แล้วก็ดาบแค่นั้นล่ะ เดี๋ยวผมมันเคยบักตัวมีแบบงง เปิดนะผมใส่ชุดกันเลย ผมก็ว่าใส่ยากนะผมไม่น่าเล่นเวอร์ชันนี้เลยคลิกคลิกนี้ เดี๋ยวอยากให้ผมเปลี่ยนก็ บอกมาเลยฮะ เดี๋ยวจัดให้ เฮ้ยสองไม่บ่าพี่รู้น้อง ไม่ทำไมไม่ตอบแบบฟาสบิดไปเลย ตอบแบบฟาสบิดเนาะ ไงเพื่อน thank you สีไหนนอกไปถึงเดี๋ยวผมพ่อผมถนัดพวก PVP อยู่แล้วไง ไอ้ฮังก็เกมผมไม่ค่อยเล่นเก่งอะ ดูนะเดี๋ยวดูนะ สีอะไรไปถึงแล้วโอ้สีนั้นล่ะ สวัสดีเดี๋ยวรู้ ได้ข่าวว่าพี่เก่งใช่ไหมพี่ สวัสดีพี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไง เดี๋ยวตะกี้สีอะไรมาโอ้เดี๋ยวโอ้มันบั๊กอย่างงี้เห็นไหมผมบอกแล้ว holy shit เดี๋ยว holy shit เดี๋ยว holy shit holy shit holy shit เดี๋ยว holy shit โอ้โหตายเดี๋ยว โอ้เห็นไหม มันชอบบั๊กตัวเงี้ยไปเดี๋ยวเราไป ชอบให้เป็นบัวขาวไอ้นี่ชอบให้เป็นบัวขาว เฮ้ยสองชอบให้พี่เป็นบัวขาวแล้วสอง แม่สีแดงเขาบุกกันใหญ่ เดี๋ยวเราบุกตามเอ้ยสวัสดีบัวขาวนะเฮ้ยมันรู้ครับผมเดี๋ยวผมตบด้วยมือเปล่ามันตายดูนะเดี๋ยวผมตบด้วยมือเปล่ามันก็ไปแล้วไอ้เนี้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยตบ KRK Channel โอ้โหเราเจอคนดังเคหวัดดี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 โอ้โหหวัดดี KRK อ้าว บ๊ายบาย สบายดีป่ะ จุ๊บปุ๊บปุ๊บครับผม thank you เป็นอะไรที่แจ่ม นะดูนะเตียงไม่ดูอ้าเอื้อเอื้อเอื้อชิบหาย อะไรเนี่ย เพื่อนขอปล้นของเจ้าหน่อยนะ มีอะไรไหมเนี่ย โอ้ยเจ้าอะไร ขอแลกอย่างเดียว จะไปด้วยเพื่อชาติเว้ย โอ้ยเฮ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 ้ยสีอะไรจะบุกครับผมแม้บุกได้นะครับบวกได้บวกได้ด้วยอุ้ย <laughs> โง่ชิบหายอีกแล้วเก่งเอ้ยเก่ง เร็วช้าๆ เดี๋ยวผมเตรียมตัวไปใหม่ วอร์ม อย่ารู้ อ้อขา โอ้โหจนขากูชาไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ชาหมดแล้วท่านผู้ชม อ้อชา ปวดขาหมดเลยอะ อืม โอ้ยตัวนี้จะเป็นไงวะมา อ้าว นั่นไงว่าแล้ว เย้สีเขียวพังแล้วเนื่องจากสีนั่นมาใช่ไหม หวัดดีสีส้ม เอาหวัดดีสีส้ม ฆ่าคนอื่นไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมันรู้ เอาขาชาด้วย เอาขาชาขาชาอย่าเพิ่งตาย เอาขา อ๋อ ชามากตอนนี้ อ๋อ ขาชา เอาแป๊บหนึ่งฮะ ตัดคลิปตอนหายช้าแป๊บหนึ่ง ค้างอ่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ ใครชอบก็อย่าลืมไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์นะฮะ จบครับ